สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะดาวพุธได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวกรกฎบ้างนะคะคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะอะไรที่ให้ป้องกันระวังก็เอาไปใช้ได้นะคะถ้าต้องการนะคะคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ในส่วนของในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สี่ถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมช่วงนี้เลยจะเป็นช่วงที่ดาวพุธย้ายมาอยู่ที่ราศีคุณ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส้มมองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร นะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการค้าขายต่างๆเพราะฉะนั้น ใครที่ทำในเรื่องของงานนะคะธุรกิจ ถ้าเกิดว่าใช้ปากใช้คำพูดนะคะที่ดีอย่างต่อเนื่องส้มบอกเลยว่าได้ผลดีเป็นสองเท่าปากพารวย นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มสูงขึ้นดวงเปิดเลย นะคะใครที่ติดติดขัดขัดบอกเลยนะคะใช้คำพูดที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงในเรื่องของการเดินทางมีความคล่องตัวการติดต่อประสานงานต่างๆมีความคล่องตัวมากขึ้นเลยนะคะดีมากๆนะคะก็ ในเรื่องดีๆก็ประมาณนี้นะคะส้มมองว่ามันจะมีแต่เรื่องดีๆมากกว่าถ้าเรา เจรจานะคะใช้คำพูดที่ดีนะคะในส่วนของที่ต้องระวังก็จะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงคุณมีดาวที่ไม่ถูกกับดาวพุธนะคะแต่ส้มก็มองว่า เรื่องที่ไม่ดีมันค่อนข้างน้อยแต่ก็ให้ระวังกันแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินหรือการทำงานนะคะมาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้าง ในช่วงต้นเดือนที่ มีการย้ายของดาวเนาะขึ้นไพ่แปดดาบอาจจะมีเรื่องที่ยังติดติดข้องๆอยู่นะคะยังไม่ค่อยสบายใจงานเยอะการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆมันมันยังติดติดขัดขัดแต่หลังจากนั้นแป๊บเดียวแค่ สองสาม วันหลายอย่างจะดีขึ้นเลยขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญโอกาสในเรื่องงานการเพิ่มเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือแม้กระทั่งดวงเปิดในเรื่องของการค้าขายต่างๆดีมากและ ในบางคนมีโชคลาภด้วย หนึ่งเหรียญนี่คือมีโชคลาภไม่รู้ใครมีไปแล้วหรือเปล่านะนะคะแต่ถ้ายังไม่มีส้มบอกเลยว่าจะมีหลายคนที่มีโชคลาภแน่ๆในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมบอกเลยนะคะนี่คือไพ่โชคลาภเลยนะนะคะคุณจะค่อนข้างใจเย็นมากขึ้นนะคะแล้วก็ สามารถที่จะมองเห็นแสงสว่างในชีวิตแล้วว่าหลายๆอย่างในการทำธุรกิจการงานเราเริ่มมองเห็นลู่ทาง เริ่มมองเห็นดวงเปิดอ่าเริ่มมองเห็นแสงสว่างประมาณนี้เลยอะไรที่มันหนืดๆมานะเริ่มมองเห็น มีสิ่งดีๆเข้ามามากนะคะ หกเหรียญหัวกลับ แต่ยังมีคนที่หวังที่จะเอาเปรียบคุณ อันนี้ให้ดูให้ดีนะคะ ยังต้องระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกง อืม ยังมีอยู่คนอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ยังมี เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปให้ใจหรือไปช่วยเหลือนะ อันนี้ต้องจดจำนะ ใครทำไม่ดีกับเรานะคะ อย่าไปสนใจ โอกาสเข้ามารัวๆ ได้ทำในสิ่งที่รัก หนึ่งถ้วย มีโอกาสเข้ามา ฟรีแลนซ์ได้งาน หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังสอบ เรียนอยู่ จะได้โอกาสนั้น สอบสัมภาษณ์ การเข้างาน โอกาสในการทำงาน ตำแหน่งหน้าที่การงาน นะ จะไปแข่งขันอะไรก็ตาม มีสิทธิ์ ที่จะได้รับเป็นรางวัล นะคะ ได้รับรางวัลให้ชื่นใจอ่ะ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งโอกาส ได้รับทั้งชัยชนะอ่ะ มันดีมากๆ เพราะว่าหลายคนได้โอกาสได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ The Empress นี่ งานอาหารและน้ำก็โดดเด่น หลายๆคนมีความสุข โฟกัสที่ความสุขของตัวเองได้ อุดมด้วย ทรัพย์สินสินทรัพย์และโภคทรัพย์ ความเป็นอยู่ก็ต้องบอกว่ามัน มันเต็มอิ่ม ทั้งในเรื่องอาหารการกินนะคะ อันนี้ก็ระวังในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของไขมันน้ำหนักตัวนิดนึงเนาะ เพราะจะมีความสุขมาก จะมีความสุขโดย โดยที่เราสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองเลยอะ่ะ มันดีมากๆเลยนะคะ โอกาสหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ใบใหญ่ ดึงดูดพลังงานดีๆไปเลยนะคะ มาดูกันสำหรับโชคลาภที่ดาวพุธนะคะ ส่งให้กับชาวกรกฎบ้าง มาจาก Knight of Wands ทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่ผู้ชายอาจจะเป็นคนขับเนี่ย เออ นะคะ ทะเบียนรถ หรือมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ หรือเป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ Five of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาอ่ะ จะทำให้คุณมีโชคลาภ มันเกี่ยวกับการทดแทนพลังงานนั่นแหละนะคะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ